สถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดอ่างทอง วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายเตือนใจทรงไตร นายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง เตือนพี่น้องประชาชนนอกคันกั้นน้ำ ให้เตรียมเก็บของขึ้นที่สูง
คือตรงนี้นะครับ ด้านนี้คือทุ่งมาจากวัดโพหอมนะฮะ วัดโพหอมแล้วก็ นี่ครับ นี่ไม่ใช่น้ำตกนะครับเป็นน้ำมาจากวัด โพหอม ที่ และเข้าเขตเทศบาลเมืองครับ ครับเชิญมาดูตรงนี้เลยครับ ดูนะครับ ว่า น้ำตรงนี้มวลน้ำตรงนี้นะครับ ไม่ได้ไปไหนเลยครับ เข้าเขตเทศบาลเมืองครับ วันนี้ผมก็ได้เตรียมการนะฮะทั้งวางแท่ง barrier ทั้งเอาหินคลุก นะครับปิดตั้งแต่ ถนนสามศูนย์เก้า ไปยันประตูน้ำสวนน้ำ ผมคิดว่าเทศบาลเมืองเรา มีความตั้งใจเพื่อปกป้อง ให้พ่อแม่พี่น้อง เขตเทศบาลเมือง ได้สบายใจว่า ผมมั่นใจว่าผมเอาอยู่ครับไม่เข้าเด็ดขาดครับ แต่ นอนไม่หลับบอกตรงว่าเจอมวลน้ำแบบนี้ ตอนนี้ผม ห้าสิบแปดปีแล้วครับไม่เคยเจอแบบนี้เลยครับ เส้นอินทประมูลนะครับ เมื่อคืนห้าทุ่มมาไล ไม่มีน้ำเลยสักหยดเดียว ตอนนี้ น้ำข้ามถนน แล้วก็ไหลเข้าไปที่บ่อขยะครับ หนักหนามากเลยครับ เรื่องบ่อขยะผมก็จนปัญญาจริงๆไม่รู้จะแก้ไขอย่างไรเพราะต่อเมื่อมวลน้ำขนาดนี้ ผมก็มีแต่ว่าป้องนะฮะไม่ให้เข้าเขตเศรษฐกิจนะครับไม่ให้เข้าเมืองไม่ให้เข้าเขตเทศบาลเรา ดูสิครับ มันมันมากมาย สุดที่จะรับได้ครับ เนี่ยคาดว่าไม่เกินเที่ยงครับรถเล็กก็ผ่านไม่ได้แล้วครับ เนี่ยเข้าเมืองเข้าเทศบาลเมืองโดยตรงเลยครับเนี่ยน้ำมวลน้ำทั้งหมดเนี่ย ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ท่านที่อยู่นอกคันกั้นน้ำของเทศบาลเมืองโปรดนะ โปรดเก็บข้าวของ นอกคันกั้นน้ำของเทศบาลเมืองนะครับ โปรดเก็บข้าวของ เอาไว้ที่สูงครับ ผมยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่รอดแน่ นะครับ ขอบคุณมากครับ